สมุดสะสมสติกเกอร์เมทัลฮีโร่กาแล็กซี่ยอดมนุษย์ ซึ่งในคลิปนี้ผมก็ไปได้สมุดสะสมสติกเกอร์ของอนิเมะในตำนานมาสองเล่มนะครับ ก็ได้มาจาก เซเว่นอีเลฟเว่น เนาะก็เดี๋ยวมาเปิดดูนะครับว่าด้านในของสมุดตัวนี้หน้าตาจะเป็นยังไงนะครับ ก็สำหรับสมุดที่ผมได้มานะครับ ก็ได้มาสองเล่มนะครับ จะเป็นเล่มแถบสีเหลืองนะครับ ก็คือเล่มนี้เนาะหน้าปกก็จะเป็นรูปของตัวสีแดง อยู่ด้านหน้านะครับ เป็นตัวใหญ่นะ อ่ะประมาณนี้นะครับ ในซองนะครับก็น่าจะมีสมุดหนึ่งเล่มนะครับ แล้วก็จะเป็นซองใส่สติกเกอร์นะครับ อ่าหนึ่งซองนะครับ ประมาณนี้ ตัวนี้เล่มสีเหลืองนะครับ อ่าแล้วก็ด้านหลังเนาะ แล้วก็อีกเล่มหนึ่งนะครับ เป็นเล่มสีแดง ตัวนี้หน้าปกจะเป็นรูปของตัวสีขาวนะครับ นะ เป็นตัวใหญ่เนาะ ประมาณนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวค่อยมาแกะดูกันนะครับ แล้วก็ด้านหลังก็เหมือนกันนะครับ เมื่อเราแกะออกมาจากซองนะครับ ก็จะเจอกับสมุดสะสมสติกเกอร์นะครับ นะ ก็เป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับ ตัวนี้เป็นเล่มสีเหลืองเนาะสำหรับหน้าปกก็จะเคลือบมันนะครับ อ่า ประมาณนี้ ส่วนด้านหลังเนาะ อ่า ก็จะเป็นรูปประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าสวยใช้ได้เลยนะครับ ต่อมาด้านในนะครับ หน้าแรกตรงนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับการแลกของรางวัลนะครับ เมื่อเราสะสมสติกเกอร์ครบเนาะ ก็สามารถส่งไปแลกการ์ดได้นะครับ ต่อมาตรงนี้น่าจะเป็นเรื่องราวของเมทัลฮีโร่นะครับ เนาะก็มาอ่านดูได้นะครับ แล้วก็หน้าต่อมานะครับ ก็จะเป็น อ่า ตรงนี้เป็นสติกเกอร์โจ๊กเกอร์นะครับ สติกเกอร์โจ๊กเกอร์ก็คือสติกเกอร์ที่สามารถเอาไปแปะเบอร์อะไรก็ได้นะครับ ในนี้นะเพื่อที่จะเอาไปแลกของรางวัลนะครับ แบบแปะแทนเบอร์หายากประมาณนั้นนะครับ อ่า แล้วก็จะเป็นหน้าของการติดสติกเกอร์นะครับ ก็จะเป็นเบอร์บอกนะครับ ประมาณนี้ เบอร์หนึ่ง เบอร์สอง เบอร์สาม เบอร์สี่นะครับ ก็จะพิมพ์เป็นสีชมพูนิดนึงนะครับ อ่า ประมาณนี้ แล้วก็หน้าอื่นๆนะครับ ก็จะเป็นการติดสติกเกอร์นะครับ ที่ผมสั่งมาสองเล่มนะครับ ก็จะเอาไว้ติดสติกเกอร์เลเซอร์เล่มหนึ่งนะครับ แล้วก็ธรรมดาเล่มหนึ่งเนาะ ก็คงไม่ได้ติดไปแลกของรางวัลนะครับ นะ ก็เก็บไว้เล่นๆนะ อ่า แล้วก็ตรงหน้ากลางนะครับ จะมีเป็นโปสเตอร์นะครับ หนึ่งแผ่นนะ โปสเตอร์ก็ใหญ่พอสมควรนะครับนี่ เป็นการ์ตูนเรื่อง Battle Hero นะครับ เนาะเห็นไหมนี่นะครับ ก็ถือว่าใหญ่เนาะ ใหญ่พอสมควรนะครับสำหรับโปสเตอร์นะครับ อ่ะตัวนี้ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับโปสเตอร์ โอเคพับเก็บนะครับ อ่ะแล้วก็หน้าต่อๆมานะครับ ก็จะมีเป็นชื่อบอกนะครับ นี่เนาะเป็นหุ่นยนต์มือปราบผู้พิทักษ์ เจนเปอร์สันนะครับนะประมาณนี้เนาะ อ่ะก็มีปีบอกด้วยนะครับตัวนี้เป็นปีหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสามนะครับ อยู่ตรงนี้เนาะก็ไม่เคยดูนะครับไม่รู้ว่าเรื่องราวของการ์ตูนตัวนี้เป็นยังไงนะครับ อ่ะก็มีเบอร์บอกมาประมาณนี้นะครับ จนถึงเบอร์สองร้อยสี่สิบนะครับเป็นเบอร์สุดท้ายนะ อ่าแล้วก็จะเป็นรูปนะครับ อ่าแล้วก็จบไปนะครับ สำหรับสมุดเล่มแรกนะครับที่ออกมาก็จะเป็นปี สองพันห้าร้อยสามสิบ นะครับเป็น อ่าสมุดสะสมสติกเกอร์ กาแล็กซี่ยอดมนุษย์นะครับนะแล้วก็มาเล่มปัจจุบันนะครับก็คือเล่มนี้นะ อ่าก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ เล่มสี เหลืองนะครับ ต่อมาเดี๋ยวมาดูเล่มสีแดงกันนะครับ เล่มสีแดงหน้าปกก็จะเป็นรูปของ ตัวสีขาวนะครับ นะสีขาวหรือสีเงินน่าจะเป็นสีเงินนะครับนี่เนาะ อ่าอยู่ในหน้าปกนะครับ แล้วก็ด้านในนะครับน่าจะเหมือนกันนะครับกับเล่มเมื่อกี้นะครับ แต่ที่ไม่เหมือนก็คือ หน้ากลางนะครับอ่าจะมีเป็น โปสเตอร์นะครับเดี๋ยวมาดูกันตัวนี้จะเป็นรูปอะไรเนาะ อ่าตัวนี้เป็นแนวตั้งนะครับ อาจจะดูไม่เห็นเนาะ อ่านี่เป็นรูปของตัวสีแดงนะครับขี่รถนะประมาณนั้นนะครับ มันดูไม่เห็นจริงๆอะนะครับอ่ะเดี๋ยวพับครึ่งเข้ามานะครับ อ่าเป็น Battle Hero นะครับ นี่ก็ถือว่าสวยนะสำหรับ โปสเตอร์นะครับ นี่เนาะโอเคครับ ส่วน อื่นๆนะครับของสมุดก็น่าจะเหมือนกันนะครับ นะเราก็ไม่ต้องดูก็ได้นะครับ โอเคจบไปนะครับต่อมาจะเป็นทางด้านของ สติกเกอร์นะครับ ตัวนี้เป็นสติกเกอร์ที่แถมมานะครับ ก็จะแถมเป็นสติกเกอร์เลเซอร์ ห้าใบ แล้วก็สติกเกอร์ธรรมดา สิบ ใบนะครับ อ่า ซองก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ มาเดี๋ยวมาแกะดูกันนะครับ อ่า ด้านในก็จะเป็นซองสีเงินนะครับ ประมาณนี้ โอเคครับ สติกเกอร์ ซองแรกนะครับ ก็จะเป็นสติกเกอร์ธรรมดานะครับ ตัวนี้เนาะ อ่า ก็หน้าตาประมาณนี้นะครับ ด้านหลังก็จะมีเบอร์บอกนะครับ อ่า ตัวนี้เป็นสติกเกอร์ธรรมดานะ ก็จะเป็นรูปประมาณนี้นะครับ อ่า มีเป็นรูปคนด้วยนะครับ นี่ เป็นนักแสดงนะครับ ต่อมาก็จะเป็นสติกเกอร์เลเซอร์ครับ อ่า เลเซอร์ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าสวยนะครับ อ่า นี่เป็นรูปของนักแสดงนะครับ สวยมากนะ รูปนี้นะครับ โอเค แล้วก็ ตัวอื่นๆนะครับ ประมาณนี้ ต่อมา อีกซองหนึ่งนะครับ ก็ได้มาเป็นสติกเกอร์ธรรมดานะครับ ก่อนเนาะ ก็มีทั้งหมดสิบใบนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นปีศาจนะ อ่านะครับ โอเค อ่า ก็ได้ซ้ำมาด้วยเนาะ ได้ซ้ำกันมานะครับ อ่า แล้วก็จะเป็นสติกเกอร์เลเซอร์นะครับ อ่า ประมาณนี้เนาะ ผมก็ได้มาทั้งหมด สามสิบ ใบนะครับ เดี๋ยวเอามาลองติดดูนะครับ ว่าหน้าตาจะเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้ผมก็ติดครบแล้วนะครับ ก็เหลือสติกเกอร์อยู่สองใบนะครับ ที่เป็นใบซ้ำเนาะ ก็เป็นเบอร์ แปดสิบ แล้วก็เบอร์หนึ่งร้อยสิบสามนะครับ ก็เป็นแบบธรรมดานะครับ เดี๋ยวเรามาดูสติกเกอร์ที่ผมติดกันนะครับ ก็ติดมาแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นเล่มของสติกเกอร์ธรรมดานะครับ ก็ได้เบอร์หกมาหนึ่งใบนะครับ แล้วก็เป็นเบอร์ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นสามสิบสองนะครับ อ่า แล้วก็สี่สิบ นี่นะ เมื่อเราติดสติกเกอร์เสร็จแล้วนะครับ ก็จะ ได้ประมาณนี้นะครับ เนาะ พวกนี้ก็ว่างเยอะอยู่นะครับ อ่า แล้วก็มีหน้านี้นะครับ ที่ได้สติกเกอร์มาเนาะ ตัวนี้ก็เป็น บูฮอกนะครับ เป็นมอเตอร์ไซค์ อวกาศของ ไซเดอร์ <laughs> อ่านไม่ค่อยออก ไม่เป็นไรนะครับ ผ่านไปเลยแล้วกันเนาะ อ่ะ แล้วก็ต่อมานะครับ หน้านี้ก็ว่างเนาะ ว่างหมดเลยนะครับ อ่า แล้วก็ได้หน้านี้มานะครับ ได้มาสามใบนะ แล้วก็ได้หน้านี้มานะครับ ตัวนี้ก็ติดไม่ค่อยตรงนะ อ่า นี่ครับ ได้มาสามใบนะครับ ก็ขาดเบอร์หนึ่งร้อยสิบสี่นะ อีกหนึ่งใบนะครับ ก็จะครบรูปเนาะ อ่า ก็เป็นประมาณนี้นะครับ สำหรับสมุดสะสมสติกเกอร์นะ โอเค นอกนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ อ่า ว่างนะครับ อ่ะ แล้วก็ได้ใบนี้มาหนึ่งใบนะครับ ก็หมดแล้วนะครับ สำหรับแบบธรรมดาที่แถมมานะครับ ต่อมาเป็นแบบสติกเกอร์เลเซอร์นะครับ ก็ได้มาแค่สิบใบนะครับ ก็ได้ไม่ซ้ำนะสำหรับแบบเลเซอร์นะครับ เดี๋ยวนะแถวนี้มีไหม ไม่มีนะครับ น่าจะมีด้านหลังนะครับ อ่า ได้มาหนึ่งใบนะครับ ประมาณนี้ เป็นตัวเลเซอร์นะครับ อ่า แล้วก็ใบนี้ครับ ก็ถือว่าสวยนะครับ สำหรับสติกเกอร์เลเซอร์ แต่อาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะครับในกล้องเนาะ อ่ะ ประมาณนี้ก็ถือว่าสวยดีนะครับ ก็ได้มาไม่เยอะนะ ก็ถ้าใครสนใจก็ลองไปหาซื้อแบบสติกเกอร์นะครับ ที่แถมมากับขนมเนาะ ก็จะได้เป็นแบบสติกเกอร์เยอะขึ้นกว่านี้นะครับ ตัวนี้คือตัวที่แถมมากับสมุดนะครับ คือปกติเขาจะแถมมา สิบใบนะครับ สิบหรือสิบสอง น่าจะสิบสองใบนะครับ ที่แถมมากับขนมเนาะ อ่า แต่ตัวนี้แถมมาสิบห้าใบนะครับ อ่า ก็หมดแล้วนะครับ สำหรับสติกเกอร์ ก็ได้มาประมาณนี้นะครับ เนาะ ถ้าใครสนใจก็ลองไปหาซื้อมาสะสมกันได้นะครับ ตัวนี้ก็มีขายในแอป Shopee ด้วยนะครับ นะ ถ้าใครที่หาไม่เจอนะครับ ก็สามารถไปสั่งได้นะ ก็สำหรับคลิปนี้น่าจะมีประมาณนี้ครับ ก็ลาไปแล้ว สวัสดีครับ